สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ตะพิกันตาเชเนลวันนี้มากินข้าวกับบ่าวพรซีแซน้์เซีรสวัสดีบ่าวพรสวัสดีพี่น้องทางวันน,น,น,ววนี้พี่น้องโอโหข่าวเศ้าเนาะแล้วก็รฟงด้วยซสจใจขึ้นมานีา่อันนี้มีมีแก้วพันปีนี่กินข้าวกับขัวาม,มาขัวหมูมากินน้ำใบะมากินวาจอ่อยจานะเว้ยเศษเศษพี่น้อง โอ้ซาดอนแก้วก็มามามาซาดอนแสงสีว้านนี่เขาว่าเขากายมาอ่ะพลังว่านะพลังตาบอดกันบ่ัพลังโคเลยพลังพลังเทงชนเออเ้ยโอแม่งังลากลวนั่นขวนักิดจินมูคการอีกเกิดพิชชาเนาะจะเกิดพิชชาด้วยหรอ

สน้อ้อมอพสงเอ้ยอยของไ่นี่เป็นแบบใสๆกอม้แทะของแท้ของแท้ของแท้เือนวเนียว้่วันนี่ลบอขอพักอันนี้ขพักกะลำมจะชินหมูพี่น้องินเ็ Ờ 30 lăng thầy mừng xuân đợi đợi Nguyên phở lăng ba Bạn đường đây Phở lăng mừng xuân ừ. ừ. Có <laughs> <laughs> không, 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 thương nâng cho

À. Đi ra.

không dân nữa, cứ đông hay trên rừng cật một cái tinh gì? Cật đi càng. là chào